แล้วตอนนี้เราก็พยายามที่จะให้น้องหายจากอาการป่วยเพราะว่า เขาไม่สามารถเดินได้ก็คือ เป็นคนป่วยที่ติดเตียง แล้วทีนี้ก็มาเจอสินค้าตัวนี้ได้ยังไงก็บังเอิญมากเลยเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เราเป็นคนที่สายบุญน่ะ ก็ มีน้องคนหนึ่งนะคะเขาเป็นช่างตัดผมประจำเนี่ยเขาก็ถามว่าพี่ทิพย์ น้องชายหายหรือยังเราก็บอกว่ายังเลยก็บิน กลับจากเกาหลีมาซึ่งไปซื้อสนเข็มแดงที่เกาหลีนะคะมาให้น้องทานก็ไม่มีผลอะไรเลย อันนี้ก็ ถามว่าตรงนี้เรา ทำไมเราถึงเชื่อมั่น ตัวยูมิโกมากเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาให้มาแค่ซองเดียวเพื่อ เอาไปทดลอง ตัวเองก็ไม่กล้าให้น้องทานเลยทีเดียวก็ปรากฏว่าเอามาลองทานแต่ว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าคือผู้หญิงคนนี้ อะไรก็แล้วแต่เรื่องอาหารเสริมไม่ต้องมาพูดเลยไม่สนใจทั้งนั้น แต่ว่าบางทีที่แบบว่าเราเจอตรงนี้แล้วมันอาจจะเป็นบุญวาสนาของน้องเราแล้วก็ตัวเราด้วย ก็เลยหันกลับไปแล้วก็ขอซื้อเขาหนึ่งกล่องในราคาเต็ม กลับมาวันรุ่งขึ้นลองทานดู มันก็ พอทานเข้าไปเนี่ย มันเหมือนเข็มที่หัวเราอะเป็นร้อยร้อยเล่มเลยอะจึ๊กๆๆแบบ ตกใจมากรีบโทรไป ถามคนที่เขาแนะนำอะนะ ทำไมเป็นแบบนี้เอาอะไรให้พี่ทานมันแพ้เธอต้องรับผิดชอบทีนี้ตรงนี้เราก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยน้องก็บอกว่าสักพักหนึ่งก็หาย ก็สักพักหนึ่งก็หายจริงๆวันที่สองก็เป็นอีกวันที่สามเป็นอีกแต่วันที่สามนี่โชคดี เจอผู้เปิดโอกาสให้ทิพย์นะคะ คุณเกษริน เธอโทรมาแล้วเธอก็บอกว่าช่วยสแกนบริษัทนี้ให้หน่อย เพราะว่าเรารู้จักกันมานาน ในการทำธุรกิจ เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำมาก็เลยโอเค อย่างนั้นเราก็เลยบอกว่าเราสแกนให้แต่อย่าเพิ่งสแกนได้ไหมพาฉันไปบริษัทนี้หน่อยได้ไหม ก็เลยได้เจอกับเขาแล้วนัดกันแล้วก็ไปที่บริษัทเลยหลังจากวันนั้นเนี่ยก็คือวันนั้นเนี่ยขนมาเลยแล้วก็ซื้อมาให้น้องทานแล้วหลังจากวันนั้นที่ให้น้องทานเนี่ยคือเป็นคนที่เฝ้าดูแลน้องอยู่8 เดือนและใน8 เดือนเนี่ยก็คือให้น้องทานเนี่ย เช้ากลางวันเย็น ครั้งละ3 ซอง ผลปรากฏว่า น้องชายเนี่ยจากอาการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็ทานข้าวได้แล้วแผลเบาหวานที่เกิดจาก การเป็นเบาหวานของเขาที่หน้าแข้งเนี่ยหมอบอกว่า อันเนี้ย น้องคุณจะต้องตัดขานะ น้ำตาร่วงเลยวันนั้น ทำไมเขาป่วยอย่างนี้แล้วเขายังจะต้องพิการอีกเหรอ ก็มานั่งดูแล้วก็นั่งอ่านนะในส่วนผสมของเขาว่ามีอะไรบ้างนี่มันผลไม้ทั้งนั้นเลยมันต้องดีมันต้องเพิ่มออกซิเจนเพราะว่าน้องเราเนี่ยจากความจำเสื่อมจำเราไม่ได้จำได้การเคลื่อนไหวได้ทุกอย่างได้หมดเลยก็ ใช้ผงอะ โรยไปที่แผลเลยทำความสะอาดแล้วก็โรยไปเลยปรากฏว่าเนื้อมันขึ้นมา ตอนนี้มันก็เกิดความคิดขึ้นมาเลยว่ามหัศจรรย์แล้วตัวนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือดูแลรักษาน้องมาจนกระทั่งอาการเป็นปกตินะคะทีนี้ตัวเองอะมานั่งคิดแล้วว่าตัวเราเองอะเป็นไวรัสซี กลุ่มสายพันธุ์ที่1ไม่มียารักษาเป็นมานานแล้วแล้วตัวเนี้ยก็ ไปเช็คเลือดหรืออะไรเงี้ยนะคะหมอก็บอกว่า ยามันแพงมากอะไรเงี้ยเราก็ เราก็เลยแบบเหมือนบริโภคอ่ะคือทานไปพร้อมกับน้องนะ ตั้งแต่ปี61อ่ะจนถึงปัจจุบันเนี้ย ให้ทายซิว่าดิฉันอายุเท่าไหร่ ใครทายถูกมีรางวัลให้
55
ทานตั้งแต่ปี61นะคะจนถึงปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัท ยูมีพลัสเนี่ยอย่าง มีระเบียบวินัยเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้คือเขาเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายได้จริงๆตอนนี้ฉันอายุ66แล้วค่ะ66แล้วแล้วก็มาจากชลบุรีนะคะขับรถมาก็ ท้าทายกับหลายๆคนที่ในวัยเดียวกันนะซึ่งตัวเราเองเราบอกได้เลยว่าเราแข็งแรงเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูมีพลัสจริงๆเราไม่เคยหลอกลวงใครแล้วเราก็ไม่เคยพูด โกหกใครตรงนี้นะว่าเอ้ยมันดีว่าดีอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันดีจริงๆบอกได้เลยถ้าคุณเป็นคนที่บริโภคอย่างมีระเบียบวินัยนะคะบอกได้เลยว่าสินค้าของบริษัทเนี่ย ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกตัวเลยนะคะของ กระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ฝากไว้กับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะถ้าใครคิดว่าสุขภาพตัวเองไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ทานเถอะค่ะยูมิโกนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์ได้เลยแล้วมันเป็นตัวพระเอกจริงๆก็ คงจะมีเรื่องเล่าและก็แชร์ให้กับเพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ